ไหนรอยรั่วมีไหม แน่นยัง โอ้ย ไหนกี่ปอนด์
เอาไปดูดิไปดูดิ
ไม่กี่ไทรได้ด้วยนี่วันนี้
มันไม่อยู่มันไม่อยู่มันไหลลงเนี่ย
นี่เนาะ ไหลลงไหมไม่ไหลอยู่ที่เดิมอยู่
เนี่ยไหลลงอ่ะไม่ไหลลงเลยนะไหลลง
นี่นะไหนดูดีๆไหนให้กล้องมาเห็นก่อนดิ ขีดแดงอยู่นะไม่ไหลที่เดิมอยู่ไหลที่ไหนนะ นิ่งแล้วนะ ให้ช่างมาถอดปั๊มน้ำครับผมพูดถูกไหมผมให้มาถอดปั๊มน้ำใช่ไหมก็ให้ถอดปั๊มน้ำเนี่ย
เนี่ยมันลงเนี่ยมันลงนะมันลง
ไหนค่อยหายวะค่อยหายวะ
มันลง ลงค่อยๆหาย
เดี๋ยวใจเย็น เอาหาไปที่รั่วไม่รู้ อยู่ไหนอันนี้ไม่รู้หรอก ลองโดนหม้อน้ำ ลงแล้วเนี่ยหายแล้ว แดงมีที่รั่ววะรั่วตรงไหนวะนี่เอาไฟฉายหาไปอันนี้ไม่รู้หรอกใช่รั่วนี่บ่เนี่ยนี่จะหลุดนี่เนี่ย มันจะหลุด เดี๋ยวบอกฝาสูบนะมีเรื่องแน่ นี่ไม่รู้ถ้าตัวนี้ยอมแพ้ถ้าหาที่รั่วนะนี่หาไม่เจอหรอกอันนี้ยกเครื่องมาอย่างเดียว มันลงแล้วครับลงแล้วเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้ยังสีแดงอยู่เลยตอนนี้สีน้ำเงินแล้ว ลงแล้วครับแดงมีที่รั่วที่ซึมซึมไม่รู้ตรงไหนหรอกหม้อน้ำเหรอ ท่อไม่ซึมฝาไม่ซึมไม่ใช่ซึมที่ฝาเนี่ยบอก นี่ฝาที่ใส่เนี่ย
เนี่ยท่อน้ำอะไรเนี่ยนะ
ไหนท่อน้ำไหลกลับครับ
เนี่ยนี่อะไร
อันนี้น่าจะหลุดตอนไหนนั้นแหละ
เนี่ยนะ มันซึมนะ
ซึมนี่เนาะไอ้ท่อนี้เดี๋ยวเปลี่ยนวันนั้นน่ะ
นะ เนี่ยซึมเนี่ย
โอ้ ใช่ไหม
ใช่เนี่ยซึมเนี่ย
ไอ้ท่อซึมนี่ก็ต่างหาก
เนี่ยซึมเนี่ย
ไอ้น้ำร้อนเนี่ยต่างหากพัดลมอ่ะ
อันนี้แหละจากหม้อน้ำนี่แหละ
นี่บอก
ใช่
ไอ้ช่างก็เปลี่ยนวันนั้นเองนะตัวนี้ ไหนไปทางนู้น
หาตาม
โอ้ยเครื่องมือครบชุดครับ อันนี้ซื้อเองหรือยืมเข้ามาเนี่ย ซื้อเองเหรอ อ๋อลงทุนสูงไหนตัวไหนรั่ว แป๊บหรือเปล่าไม่ใช่แป๊บหรอ
รับยังไง
ฮะ
รับยังไง
รั่วท่อยางรั่วแป๊บอ่ะรั่วแป๊บไม่ใช่ท่อยางหรอกแป๊บนั่นน่ะชุดนั้นน่ะ ชุดคอมาน้ำมันถ้ารั่วนี่ฮอนด้ารั่วหลายคันแล้วไอ้ตัวนี้น่ะเคยเปลี่ยนท่อยางแล้วไม่หายนั่นแหละรั่วแป๊บนั่นน่ะไม่ใช่รั่วนี้เห็นไหม เจอแล้วครับที่รั่ว ใช่ไหมล่ะ ไหนดูส่องไฟดีดิ ไม่ส่องห่างๆก็ได้เดี๋ยวอันนี้มอง รั่วตรงไหนมองไม่เห็นเลย ลองด้วยนั้นพอดีไหมไอ้ตัวแยกมัน แยกอีกทีดิ เดี๋ยวไอ้นี่กระเด็นนะนี่ เอาแยกอีกทีดิ สไลด์นั่นกี่ปอนด์บอกด้วยวางบนเนี่ยบนเหล็ก พอได้ไหม
15 16 16 ปอนด์ไหลแล้ว
ต้อง16 ปอนด์นะหรือ18นั่นแหละ
มันไหลลง
ลงแล้วบ่ ไม่อยู่ใช่ไหม พ่อเดี๋ยว เอามือจับดูก่อนรั่วนี้หรือเปล่าวะ โอ้นี่รั่วนี่แหละเนี่ยเห็นแล้วเนี่ยท่อมันแตก ท่อเลยไม่ใช่ท่อยางหรอก ตัวเก่าเปล่าวะก็ไม่ใช่เก่าน้ำหยดมาเลยนะ เอ้ยแต่รั่วเนี่ยรั่วคอมันเลยเนี่ย ไม่ใช่ท่อยางหรอกท่อยางมันหนาอยู่เนี่ยมันจะรั่วได้ไงท่อยางเนี่ยแน่นอยู่เนี่ย
ไหลลง
ฮะ โอ้นี่โอ้นี่เห็นแล้วนี่ นี่ท่อนี่เปลี่ยนวันนั้นเองเนี่ยท่อเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนนะ เป็นเหล็กรัดหรือเปล่าเหล็กรัดไม่น่าใช่นะ รั่วท่อหรือรั่วแป๊บอ่ะอย่าลมเป่าเมื่อ หาไม่เจอนี่
ต้องหรอกนี่มันรั่วนะจะถ้าถอดมายังไงก็เห็น
ฮะ ไม่มันรั่วด้วยท่อนี่รั่วคอหันด้วยนี่
คอมิเนียมนี่แหละ
ด้วยนี่เนาะ ตรงนี้เนาะ
คอมิเนียมขึ้นกงขึ้นเกลือมันก็รั่วอยู่แล้ว
เนี่ยตรงนี้นี่มันชนหน่อย นี่รั่วมาสองรอบแล้วทำยังไงตัวเนี้ยนี่เปลี่ยนไปวันนั้นเองเปลี่ยนเมื่อ6 เดือนที่แล้วตัวนี้ แล้วเปลี่ยนอันนี้ให้สองตัวด้วยวันนั้นนะแล้วท่อนี่ เส้นหนึ่งก็บอกว่าวันนั้นจำไม่ได้ท่อบนเปลี่ยนด้วยวันนั้น ท่อบนเปลี่ยนด้วยวันนั้น ท่อน้ำนี่ ไอ้ยอดอ่ะนี่มือนี่ถอดนี่ดูเบอร์2ออกเดี๋ยวเบอร์2ดอกมือ นี่ถอดนี่ออกอย่าเพิ่งถอดนั่นออกถอดไอ้ตัวนี้เฉยๆเลย เบอร์12ครับอยู่ไหนไม่รู้หามา ถ้ามาอยู่ตรงนี้ก็อยู่นู้นเมื่อกี้เหรอ โอ้ เอาแหวนไปได้บ่ เอาแหวนข้างมีอยู่ตรงนั้นแหละ นั่นก็ได้อะถอดไป ถอดไอ้ตัวนี้ออกก่อน นั่นแหละ ดูรั่วตรงไหน โอ้ อันนี้คิดว่าไงอันนี้ทำไมเร่งด่วน ไม่เห็นว่ะ ถอดแล้วก็ยังมองไม่เห็นครับ อยู่ลมเป่ามือฉันนะแต่มันเป่า ดูไหมแล้วแต่ คิดไม่ออกว่ะ
อ๋อมันรั่วตรงนั้นแหละ
นี่เนาะพี่เรื่องท่อยางเรื่องอลูมิเนียม
มันคอมิเนียมนี่แหละ
อลูมิเนียมนี่บ่
ท่อยางมาใส่ไม่ตรงร่องว่ะ
ตรงอยู่เดี๋ยว ท่อยางก็ตรงอยู่
นี่ไม่ตรงดูดิ
ฮะ
ไม่ตรง
มันห่างไหมเนี่ยไม่ตัวนี้ห่าง
นี่ไม่มันไม่ตรงรอยอยู่
ไม่ตัวนี้เปลี่ยนใหม่ไม่ใช่ตัวเก่าตัวเก่าเปลี่ยนใหม่เนี่ยท่อเนี่ย ท่อเปลี่ยนเอาใหม่แล้วครับท่อมันแน่นอยู่นั่นนะ อย่าเพิ่งถอดออกเผื่อมันต้องเล่น นี่เหรอตัวดึงตัวอื่นมีอีกไหมลองดู ปั๊มน้ำต้องเปลี่ยนอ่ะเปลี่ยนทิ้งเลยนะวาล์วน้ำเนี่ยเปลี่ยนอันนี้ต้องถอดอยู่แล้วถอดเปลี่ยนวาล์วน้ำอยู่แล้ว เปลี่ยนคอมันด้วยมั้ง เปลี่ยนทั้งชุดเลยเนี่ย นั่นไม่จบหรอก รั่วครับหาที่รั่วไม่เจอมันรั่วนิดเดียวซึม พอจะน้ำหายเลยครับ เนี่ยนิดเดียวเองดูดิ ตอนนี้ยังอยู่เยอะอยู่เนี่ย มันนิดเดียวเองนะ นี่เนี่ย ที่แดงอยู่เลยครับเนี่ยเห็นไหม มันไม่ลงไปเท่าไหร่นะลงไปนิดเดียวอยู่ได้เป็นอาทิตย์อ่ะไม่หมดเป็นเดือนอ่ะ โอ้ มันไม่ใช่เป็นที่นู้นอ่ะ ไอ้นั้นก็ใช่ครับไอ้พัดลมไฟฟ้าไม่ทำงานตัวหนึ่ง ใช่พัดลมไฟฟ้าเน่าครับ พอเน่าร้อนร้อนมันก็ดันท่อยางนั่นน่ะออกดันท่อยางนั่นน่ะน้ำก็เลยหายครับถูกแล้วแหละ พอมันร้อนมันก็ดันในท่อน้ำออกตรงไหนออกง่ายก็ออกตรงนั้นครับ ถูกแล้ว เจอแล้วสาเหตุ ตอนนี้ไม่เป็นไรอ่ะแต่ถ้าพัดลมไฟฟ้าไปทำงาน ร้อนยุสดี อะ จกมองข้างวะนี่กรอมรถนี่เมียเนี่ยกรอมเนี่ย ถ้าตรงนี้ไม่มีก็นู่นเลยอยู่หน้ารถอ่ะเดี๋ยวหาให้ มีไหม เดี๋ยวหาให้เดี๋ยว ไหนว่ากระจกมองข้าง เจอละ เจอละเจอละอ่ะ มอไซค์มองข้างครับ มันก็ไม่รั่วเท่าไหร่นะยังนิ่งอยู่เนี่ยเห็นไหมอยู่ คันนี้เป็นที่ ยังอยู่นิดเดียวเองซึมอ่ะ ต้อง มันน้ำหายครับหาไม่เจอ จับมือชูมือ ท่อไหนวะท่อล่างนี่วะ
เนี่ยรั่ว
โอ้เห็นแล้วไหนเดี๋ยว
ท่อ เนี่ยตัวตีติ้งเนี่ย
ดักทำไม อยู่ได้กี่ด้านมือดันท่อยางมือ เอามือดันท่อยางดูหน่อย
มองเห็นแล้วนะ
นี่นะ
เคย
สี่
มันก็สอบมัน
หนูเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว พอเห็นแล้ว ลองบีบท่อยางดูหน่อยเอามือบีบหน่อย นี่บีบท่อเล็กท่อเล็กเนี่ยบีบนิดอย่าบีบเยอะเดี๋ยวมันพุ่ง นิดเดียวเองเนาะ วะ นู่นเจอแล้ว มันก็เข้าตรงอยู่นะทำไมมันรั่วได้วะก็ยังงงวะ อันนี้โยกเจริญดอกเนาะทากาวด้วยนะคนใส่วันนั้นอะทาอะไรวะวันนั้นทานิดหน่อย
หาว่า
ว่าเยอะเกินไปหรอ
หาคนละที่เปล่า
ไม่ตรงนี้เลยวันนั้นน่ะช่างคนใส่ผมคนดูยืนดูเงี้ยวันนั้นน่ะ แต่เราจะพูดมากก็ไม่ได้ เดี๋ยวแต่สองตัวนี่ดูเองไอ้ตัวนี้ แต่ตัวนี้ก็ช่างคนใส่มันยาวเกินนิดนึงเราจะพูดเยอะก็ไม่ได้อีกเลย เดี๋ยวหาว่าเรื่องมากอีกเลย ยิ่งเราพูดมากอยู่ใช่ไหม มาถอดปั๊มน้ำผมให้มาถอดปั๊มน้ำก็ถูกแล้วเดี๋ยวผมพูดผิดตรงไหนให้ถอดปั๊มน้ำผมพูดแค่นั้นเองใช่ไหมก็ถูกแล้วเนี่ย
ไม่ผิดไม่ผิด ไม่ผิด
ให้ถอดปั๊มน้ำก็ถูกแล้วเนี่ย
ถอดปั๊มน้ำกับน้ำรั่วไงถอดปั๊มน้ำก็ถอดเองถอด
ไ
น็อตไม่ได้อีก
อ้นี่งานง่ายอันนี้ง่ายๆผมถอดเองถ้ายากๆอ่ะผมไม่ถอดผมถอดไม่ได้ยากๆอ่ะ <laughs> น็อตตัวเดียวไม่โคตรเจ็บปวดเลย มีลูกบล็อกไหมลูกบล็อกเหลี่ยมอ่ะ ไอ้ลูกบล็อกนั้นอ่ะเหมือนเบอร์8อ่ะมีไหม บล็อกเหมือนหกเหลี่ยมเบอร์8อ่ะว่าจะตัดแล้วไปเช้านี่ เจอที่รั่วแล้วครับนี่แหละ ความจริงท่อนี้ไม่รั่วหรอกเพราะพอไอ้พัดลมไฟฟ้าไปทำงานใช่ไหมเครื่องมันร้อนพอร้อนมันก็ดัน ดันมันก็ต้องหาที่น้ำออกน้ำก็เลยออกมานี่น้ำก็เลยหายครับไม่งั้นมันขับไม่ได้เป็นเดือนหรอก เจอแล้วสาเหตุครับ นี่แหละ อ๋อถอดไปเจอสาเหตุแล้วโอ้โหพุ่งเลย โอ้ยพอเอาแรงครับแรง แหมลงทุนเยอะ ลงทุนเป็นช่างลงทุนซื้อเครื่องมือแบบนี้สิจะให้ผมซื้ออีกก็ไม่ไหวแล้วไม่ดูอายุช่างเลย
อ้าวก็ให้ซื้อ
โอ้โหเลิกดีกว่า
10 ปีก็ขายได้
เลิกดีกว่า
10 ปีก็หากินได้
ไม่ทำหรอกเลิกเถอะ
10 ปีก็หากินได้ครับ